สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยฤดูหรรษาค่ะ พร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังคะ ฤดูกาลเป็นสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงระยะเวลา ในประเทศไทยค่ะ มีสามฤดู ดังนี้ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว แต่ละฤดูนะคะ จะมีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาลที่แตกต่างกันไปค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ ฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนเนี่ยจะมีอากาศที่ร้อนมากๆเลย แห้งแล้งและอบอ้าว ในฤดูร้อนนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบาง สวมใส่สบายค่ะ เราไปดูประโยชน์ของฤดูร้อนเลยค่ะเด็กๆคะ อากาศร้อนๆเนี่ยเราก็จะไปตากผ้าใช่ไหมคะ ทำให้ผ้าของเราเนี่ยแห้งไว แล้วในฤดูร้อนเนี่ยเขาจะนำอาหารนะคะ มาตากแห้งเพื่อเก็บไว้รับประทานด้วยค่ะ เรามาดูโทษของฤดูร้อนค่ะเด็กๆค่ะ ในเมื่ออากาศร้อนใช่ไหม ถ้าเด็กๆไปยืนตากแดดนานๆนะเด็กๆ ทำให้เด็กๆป่วยไม่สบายได้ค่ะ แล้วก็อาหารของเราเนี่ยก็จะเสียได้ง่ายมากๆเลยเมื่อเจอกับอากาศร้อน ถ้าเด็กๆทานอาหารที่เสียใช่ไหมคะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยท้องเสีย เวลาเด็กๆจะทานอาหารแต่ละอย่างเนี่ยควรจะถามผู้ปกครองก่อนนะคะ ว่ารับประทานได้หรือเปล่าเด็กๆ คะ ในหน้าร้อนนะคะ เมื่ออากาศร้อนมากๆเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความแห้งแล้ง ดินเนี่ยก็จะขาดน้ำแล้วก็แตก ชาวนาชาวสวนก็ไม่สามารถปลูกข้าวหรือผักผลไม้ได้ค่ะการปฏิบัติตนให้เหมาะสมในฤดูร้อน เด็กๆ คะ ในฤดูร้อนเนี่ยอากาศจะร้อนใช่ไหมคะ เด็กๆไม่ควรยืนตากแดดนานๆ เพราะอาจทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายได้ ถ้าเด็กๆต้องออกไปข้างนอกในอากาศที่ร้อนมากๆเนี่ย เด็กๆต้องสวมหมวก พกร่ม สวมแว่นตาด้วยนะคะ เมื่อออกจากแดดแรงๆ เพราะแสงแดดเนี่ยจะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราค่ะฤดูฝน เด็กๆคะ ฤดูฝนเนี่ยจะมีฝนตกลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหมคะ เราไปดูประโยชน์ของฤดูฝนกันเลย ฤดูฝนนะ การทำเกษตรเนี่ยจะทำให้การเกษตรเนี่ยปลูกผักได้งอกงามมากๆเลยค่ะเด็กๆ นี่ พืชผักของเราเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ เราไปดูโทษของฤดูฝนค่ะเด็กๆ ฤดูฝนเนี่ยมันจะมีฝนตกมาตลอดเลยใช่ไหมคะ บางวันเนี่ยเมื่อฝนตกเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ และเมื่อเด็กๆนะไปตากฝนโดนฝนมา จะทำให้เด็กๆไม่สบาย และยังมีโรคไข้เลือดออกที่แพร่ระบาดในฤดูฝนด้วยค่ะเด็กๆ ปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูฝนที่เด็กๆจะต้องเจอนะคะ เด็กๆคะ มีฟ้าร้อง มีพายุ มีฟ้าผ่า เด็กๆอย่าออกจากบ้านเด็ดขาดเลยนะคะ และถ้าฝนตกหนักๆตลอดทั้งวันเนี่ย จะทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในฤดูฝน และยังมีรุ้งกินน้ำด้วยนะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูฝน สิ่งที่เด็กๆควรทำนะคะ เด็กๆ เมื่อออกจากบ้านเนี่ย ถ้าเด็กๆต้องออกไปโรงเรียนหรือออกไปข้างนอกในฤดูฝนในขณะที่ฝนตกอยู่ เด็กๆต้องพกร่ม ต้องกางร่มด้วย หรือใส่เสื้อกันฝนค่ะ สิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำเลยคือ ไม่ควรยืนตากฝนและออกไปเล่นน้ำฝนค่ะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายได้ค่ะ ฤดูต่อไปค่ะเด็กๆ ฤดูหนาว ฤดูหนาวเนี่ยในประเทศไทยจะไม่มีหิมะตกนะ แต่ประเทศไทยเนี่ยจะมีหมอกค่ะในบางพื้นที่จะปกคลุมเลย เป็นสีขาวๆค่ะ เด็กๆคะ เราไปดูประโยชน์ของฤดูหนาวค่ะ บางพื้นที่นะที่เขาปลูกผักผลไม้เนี่ย ในฤดูหนาวเนี่ยจะทำให้ออกดอกออกผลสวยงามมากๆเลยค่ะ เราไปดูโทษของฤดูหนาวค่ะเด็กๆ ในฤดูหนาวเนี่ยจะมีอากาศที่เย็นใช่ไหมคะ จะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราเนี่ยลดลงค่ะ สามารถทำให้เด็กๆเจ็บป่วยได้ง่าย ถ้าเด็กๆไม่ทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยอบอุ่น เราไปดูปรากฏการณ์ธรรมชาติในฤดูหนาวกันค่ะ ที่เด็กๆเห็นตอนนี้นะคะก็คือหมอกค่ะ หมอกนะคะก็คือละอองน้ำเล็กๆที่รวมตัวกันค่ะ ในอากาศที่เย็นนะคะ กลายเป็นสีขาว จะมีลักษณะคล้ายเมฆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป แม่คะนิ้ง แม่คะนิ้งเนี่ยก็คือน้ำค้างในที่อากาศเย็นเหมือนกันค่ะ เมื่อเจออากาศเย็นใช่ไหมคะ เขาจะกลายเป็นน้ำแข็งเล็กๆที่เกาะอยู่บนยอดหญ้าค่ะเด็กๆค่ะ แม่คะนิ้งเนี่ยจะชอบเกาะทุกบริเวณเลย ทั้งกิ่งไม้ดอกไม้ ยอดหญ้าสวยมากๆเลย เราจะพบในภาคเหนือในประเทศไทยนะคะ ที่มีอากาศเย็นมากๆเลยค่ะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูหนาว เด็กๆค่ะในฤดูหนาวเนี่ยอากาศจะเย็นใช่ไหมคะ เด็กๆมีวิธีที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นก็คือ เด็กๆต้องสวมเสื้อกันหนาวค่ะ ที่มีผ้าหนาๆเลยนะ หรือเด็กๆต้องสวมหมวก สวมผ้าพันคอ สวมถุงมือค่ะ ทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยอบอุ่น ตอนกลางคืนอย่าลืมห่มผ้าด้วยนะ ไม่งั้นตื่นเช้ามาค่ะ ในฤดูหนาวจะหนาวมากใช่ไหม จะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูออยเนี่ยมีกิจกรรมประจำสัปดาห์ให้เด็กๆตอบคำถามค่ะ ให้เด็กๆนะบอกฤดูกาลที่เด็กๆชอบ มีฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน เด็กๆชอบฤดูไหนกันคะ และเด็กๆเนี่ยมีวิธีการปฏิบัติตนอย่างไรในฤดูที่เด็กๆชอบ อย่าลืมส่งคลิปกลับมาให้ครูออยในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย